เฮ้ย มันเอากุญแจมาด้วยมันเอากุญแจมาด้วยเอามาเอามาเอาไอ้ลุง
ใครเอากุญแจมา เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยดาว
เพียงเธอ
ดาว
มีแต่หยด
เอาเฮ้ย
น้ำตา ที่มันหลั่งไหลออกมา
อย่าแย่งโคกกู
คงเป็นเพราะ ฉั
กระดิกขา
นเจ็บ น้ำตา มันหลั่งไหลออ
ไอ้บอลนี่
ก
ลุงลองกระดิกขาดูดิ
เอาไอ้เหี้ย
ใจ
จังซีมันต้องได้ดาว
ลุมมันก่อน
บอลหาพวกกันบอลมันเร็ว
โอ้โหสัตว์
ยายเหี้ยดิ โอ้ โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรเลวเลย
เอา
แย่งมันแย่งมันแย่งมัน
กลับมาไหม
ไม่ โอ้ย
เธอเล่น
จะแย่งกันทำไม
เอามา
มันก็จะจริงไหม
เอามา เอา
<laughs>
ไม่แน่พอ
อย่าโอ้ย
เธอบินหายไปหาเธออยู่ไหนเธอ ฟ้ากว้าง ตาแผ่นดิน
ทำไมกูเกิดตรงนี้ตลอด
โอ้ย
โอ้ เอา อันไหนอ๋อ ใครมึงอยู่ลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวดูหยุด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  เดี๋ยวหยุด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  เออ
เดี๋ยวไปเอาระเบิดกัน หิวลูกชิ้นเหรอมึงหิวลูกชิ้นเหรอ
เฮ้ย ลุงจะทำอะไรอ่ะลุงจะทำอะไร
<laughs> เปล่าเปล่าไม่มีอะไร โอ้
นะพ่อกินลูกชิ้นกับเบียร์แล้วนั่งดูข่าว
กูแดกเอลเซ่อยู่
อร่อย ลูกชิ้นอันเบ้อเริ่มเทิ่มเลยอะลุง อันใหญ่มากเลยอ่ะ เออไม่โดน
เท่าหัวปีเตอร์เลยวะ เฮ้ย ทำไมมึงทำอย่างนี้วะแม่งรังแกคนแจกไอ้เนี่ย
<chuckles> บินล่องบินลอย มันพิมพ์อะไรของมันอ่ะลืมเปลี่ยนภาษาเปล่าฮัลโหลแมงสาบกัดมันกัดได้ด้วยเหรอ
โคตรเจ็บเลย กัดได้ดิ
มันกัดได้มันก็มีเขี้ยวเหมือนกันนะไม่งั้นมันจะแดกอาหารได้ยังไง
อย่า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 
ไอ้บอลสกัดดาวลุงสกัดดาวลุงสกัดดาวลุง
เดี๋ยวนี้นะลุง เดี๋ยวนี้นะ
เอา
อู้
ไอ้ระยำตำบอลเอ้ย เฮ้ยมึงอย่าไปแย่งของกูดิ
เอา กูดูผิดตัว กูไปดูตัวลุง
มาดูเหี้ยอะไรตัวกู
ไม่ใช่ กูไปดูตัวไอ้พันไม่
เฮ้ย
ตัวเหมือนกันแต่คนละสี
ตื่นตอนเช้าออกไปนบาตบอกไอ้เหี้ย
ปากข้างบ้าข้าง เฮ้ยมันปัดอาวุธได้ด้วย
อ้าว โอ้
เฮ้ยทำไมมันไม่กระตุกกระตาเลย <chuckles> อ้า
ลุงบ้าข้างลุงบ้าข้าง
อ้าวรับได้เฉย
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย ไปพันไปพัน
ไม่กูแปลงเพศมึงซะดีๆเปรต
ตาย อย่
ไม่โดน
จะตัดกันทิ้งไม่ต้องใช้หรอกคนอย่างมึงอะ
า
โอ้ยมันปัดลูกโป่งทิ้งได้ด้วย
ไอ้พันช่วยกูหน่อย
โยนได้ไผ่ให้ปลาหลามแดก
มา มา เอาไว้โดนด่า ทำไม lightsaber น่ากลัวจังวะ
ข้าจะมีอำนาจ May the Force be with you.
lightsaber โคตรโหด อะ โหดมากนะ
ลากไปตาย
The power of the dark side.
ตาย
<laughs>